สบายดีป่าลุงทักทายสบายดีบ่สุคนซ่องสาวน้ำบ้านนาด้วยจ้าป่าลุง ห้าก็ขึ้นมาเกี่ยวข่าวด้วยจ้าป่าลุง ไปหานี่หน่อยก่อนนี่หน่อยตื่นเลยด้วยจ้าป่าลุง
ตื่นแล้วตื่นแล้ว
มึงเป็นยังไงมึงส่งสบายดีป่ะลุงวันนี้มีหน่อยตื่นแล้ว
มีน้อยบ่
ท่านท่านมาหน่อย
สบายดีพี่น้องนางมั่งสบายดีปะลุงเนี่ย เออน่ะมึงดูน้องสบายดีเป็นได้น่ะอ่ะสบายดีลูกปะสบายดีปะลุงก่อนสบายดีสบายดีก่อนลูก สบายดีมาทำสบายดีลูก สบายดีปะลุง
มันก็เอียว
น่ะเรื่องยังน่ะน่ะสบายดีบ่น่ะน่ะน่ะ
สบายดีด้วย
สบายดีสบายดียามเช้ายามสวยเนาะ
ยำสวย
ยามสวยปิอัน เอาไปเอาอาหารเข้ามาเลย
สบายดีไว้
โอ้ยตอนนั้นเอาไปเลย
เอาไหมเอาไหม
ทำไมสบายดีสบายดีให้เบิ้งพอละ
สบายดี สบายดีให้หนึ่งไหม
พอละสบายดีให้เบิ้ง
สบายดี
อ่ามาห้ามดิ
สบายดีป่าลุง
เท่านั้นแหละเด้อพี่ สบายดีเด้อพี่น้องเมื่อสักครู่สุกคนเนาะมันอยากเอียงเอียงมันอยากเอียงเอียงบ่
อยากเอียงๆนิดหน่อย
เออ ก่อนอื่นเบิดกา ขอขอบคุณคุณยายทางเชียงใหม่เนาะจ้างคนงานเกี่ยวเขาให้ มาหำขอบคุณครับ
แม่น คุณหลายๆเด้
ขอบคุณครับคุณยาย
อคุณยายเด้อ
ขอให้คุณยายอยู่ดีมีแห้งร่ำรวยกว่าเก่าเด้อที่ช่วยเหลือครอบครัวเฮาเนาะขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณคุณยายใจดีเบ้อสุขุสุคนที่เคยช่วยเหลือครอบครัวเฮาเนาะบ่เคยลืมเด้อพี่น้องเด้อ
คุณหลายๆอยู่ดีมีแฮง
ดีใจหลาย เอ่อเฮาน่ะฟันฟัน ฟันว่าคุณยายน่ะมาซอยเกี่ยวเขา มาแล้วผัด เราทักมาว่าสิเกี่ยวเขาบ่ พอดีเราว่าให้จ้างก็เลยได้จ้างคนงานเกี่ยวเขามื้อนี้จะคนก็
เก้าคนทั้งสาวจอย ได้เก้าคนพี่น้องเอ้ย
เก้าคนสิบคนมาน้ำลังมาเออ
มาเขาเจ้ามาซอยเขาเบาชิ้นเขาอันนั้นแหละเขา
อ่ะ
ก็เลยได้
ดีใจหลายเด้อดีใจแห้งเนาะที่คุณยายซอย
หลายคนแน่บัดนี้
ที่คุณยายซอยเหลือ
ขอบคุณหลายๆได้อคุณยายเร็ว เออ
ขอบคุณคุณยายทางเชียงใหม่เด้อลำด้วยกว่าเก่าเด้อคุณยายเด้อ
ลำด้วยลำด้วยเด้อที่ซอยเด้อห้ำน้อยแล้วขอบครัวเฮาแหละ
เด้อเรือ ครอบครัวบังห้ามน้อยครอบครัวเฮา
แล้วก็ซอย ชื่อนมให้มาห้ำน้อยน้ำ
กินนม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 ไปโลดบัดนี้
เพิ่นฝากนมมาให้แล้วก็กินบ่ได้ เดี๋ยวไปซื้อให้ใหม่
กินข้าวเช้าน้ำกันบัดนี้พี่น้องปิ้งปิ้งดูปิ้งปิ้ง อืมเพิ่นอยากได้ของเล่นน้ำเอื้อยอื้ออื้ออื้อ
อ่าอ่าอ่าไปเห็ดหน่อย ใหญ่อันนี้เห็ด ใหญ่นะมีดเห็นดู
เข้ามาครัวเอามีดบ่น้อย สิเฮ็ดจังไดบาดนี่
เดี๋ยว ตาบอกแตง
ป่าบักแตง อาหารเช้าพี่น้องเอ้ยกินไปซะก่อนตอนเที่ยง อันจังกิน
ต้มต้มไก่
มาเด้อพี่น้องกินข้าวเช้านำกันมี ป่นไก่บ้านแล้วก็หนึ่งหมักบัวบักทั่วบักแตงทอดไข่ เอ้าแวะเอาใช่
กินไปแล้ว
กินข้าวนำกันพี่น้องเอ้ย
แม่
ตั้งไข่แล้วมา
ได้แล้วพอออกมาเช็ดให้ก็น้องแวะ
กินข้าวนำกันเด้อ
ลูกสิ่งก็ไม่
สวัสดีพี่น้อง
ขายได้ลูกศิษย์มาขายได้บ่ค่ะ
ได้ลูกชิ้นได้พักมีพักเนี้ย
สบายดีพี่น้องมาขายหรือเอามาให้ขายกินเอง
ขายบ่
ไม่ค่ะกินเอง
<laughs> กินเอง
เออกินทางบัว
เขาบ่เหี่ยวเขาเขาเหี่ยวแต่อาหารอย่างอื่นนิดหน่อย
ทำเอี่ยวนะ
เอาไว้ให้มันหน่อย
อืม
ก็ค่ะ
ไม่เสียแบ่งไปให้ดอก
ตอนนึงมันก็อีกแล้ว
สวัสดีป่าลุง
อืมเขาเอาไปหากด
ก็เอื้อยคือบ่เห็นว่ะ
จะ
เพื่อเบิร์มา ใช้ไปส่งมาตุยๆอยู่แล้ว
สูงกลาง
ไม่ใช่
มาหัวใจ
นั่น อาจารย์ว่า
หัวใจอย่างนี้นะ
ตึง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 
ตึงตึงตึง
จะ
สบายดีลุงสบายดีปะลุงสบายดี
นั่น
เ
เออ
เออ
ออ เดี๋ยว
เขิน
สบายดีเนยสบายดีให้น้องเบิ้ง
จะไม่ไปลุง
เยี่ยมเอื้อยด้วยฮะ
สบายดีลูกมาหามกะสบายด
อืมี
สบายดี
คุณหลายๆเด้อคุณยายเด้อจ้างคนงานเกี่ยวข้าวให้
ขอบคุณคุณยายหลายเด้อ
ให้อยู่ดีแม่งเด้อให้ร่ำให้รวยเด้อ
จ้างคนงานเกี่ยวข้าวให้ ให้มาห้ามหน่อย
เดี๋ยว
นั่งเลย
ให้กินบ่เบิดพี่มาทางหลังพี่ก็ได้ลูก
นั่งหลัง
กินแล้วผิด
ถือมาเบิดใหม่ก็กินแต่ละคำ
ไปเอาไปผุดไปขางหน่อยเด้อ กิน
นี่จะไปเราจะไปหาหลินนะ
อืม
เอาอีก นะ ไปหาหลินแถวนี้เออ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 กินข้าวจะก่อน
เขาน้อง เขาน้องจอย
จะไปไปหาหลินแถวทาง ลูกน้อง
ขานบ่มีน้อง
ทำนี่นะ
มันกินยังยังกับปากนะ แข็งเอา
โอ้
กัดแตกเลยนะฮะ
ไว ไวเลยมึง
ใช่แต่ว่ามันดึงออกเองมันมันกัดเบิ่งมันดึงออกมันบ่อื่น
ใจ
อืม
มันอยากกินมาบัวมาค่อยขึ้นนะ
ยังหออยู่ แม่บอกแม่เอาค่ะ
เอาเอาเอา
อืม
เลยจะมึงเข้าไปถามวะ
สรุปแบบว่ามีไฟไปกันบ่
ตูเขาเป็นก่อนมึงเองแต่มึงไปสอนกู
มีไฟงาน งาน
มึงเขาไปมองเรื่องภูเขากู
ไม่
มันเพื่อ
เขาเป็นก่อนมึงเอง
ทอดลูก
มันไทยนะเขาไปบุ้มบ่สิไป
ตอนจะคุยไปจะคุยไปเนาะ
อืม นั่นแหละชื่อโอนะฮะ แล้วไปบุญ
อย่าให้ลูกอย่าให้ มัน
ไป
จะจัด
ข้าข้อ
ไปเผาฮะ
อาไปที่
จะปิดแล้ว
อืม
เปิดขายแต่เช้าบ่
อืม เขาไปเขาจะกับพิษไว้
คนโบราณของกับแพงกูมึง
ไม่ใช่
แพงจังแล้ว
นี่แบบทัวเนี่ย
บอลใช้แพงแต่ก่อนหาบาทสิบบาทนะสิบบาท สามอย่างเช้าวะ ยังกินมาได้ลูกบักถั่วมันค่าคอได้ลูก นี่ฮะกินข้าวเปียกมาให้ อืมน้ำหนักก่อน อืม อืมอืมเป๊ะอืม
ทุกคนแล้วว่าแถวแถว
อืม เจอไหม
ข้างนอกกับทุกกัน
เอาเกาะพี่อืม แดงมัน
ตัวใดใบมัน
เอาตัวนี้ก่อนตัวมันชุกแห้งกว่า
ใบมันเหี่ยวมันแห้งอืม
แล้วเขาดำก่อนเลยดิ
อืม
ให้แต่กะลงไปสิ
อันจัดจัด
เอาเลย
เป็นกัน
อืมเนี่ย
ยังก็เจอพี่ผู้ใหญ่เนี่ย
ข้าหยำเพิ่นนะ นางยุ่งค่ะ
มันขึ้นแล้วค่าตั้งกล้องมาหายเด้อ
อยู่ใช่
พวกที่ฮักเลยมองมาหักลงพวกที่เบี้ย
อืมตั้งเลยนะบ่เอามาได้โทรศัพท์
ยังบลายหายมาได้กันชุดจ้ะ
นอนหายก็ค้างเลย
อืม
ลุงก็ค้างไปเนาะ
อืม เอาให้เบิร์ดมาเรือ เดี๋ยว
อืมอืม
อืม
ไปพี่น้องมันก็ถึกผักเนาะบันน้ำ
อืม ตลาดตลาดใส่ที่
ไป
พอมันซ้ำ
เป็นมันคนเที่ยวแล้วนะ
เที่ยวก็บ่หายดอกเขาจะจะ น้ำแก้วขนาด
อืม
เออ
ยี่มาสอดไข่ เอ้ยยี่มาบวบกิน ขอจะทุ่งยางไปก็ได้ด้วยไหม
อืม
ขอไปเห็นยัง
เอามาหน่อยด้วย
ฮะ
ให้มันหน่อยๆนะดิ คืออะไร คือเปย์ป่ะ
ปีบ่น่ะ
บักเป้
อืม
ใช้ถุงยางน่ะไป
คือมันบักเป้
อืมทุ่งยางแช่นี่ก็ได้ เอาคนมาห้ามออก
ตักให้ไหนครับ
เอาหันแล้ว
เขียนอะไร
เด้นี่ มาแล้วแม่เหรอ
อืม ลายดอกมันเดียวมันก็กิน
เอาไว้ใส่นี่
เออตั้งไว้ข้างบนก็ได้
ไปอันนี้อ่ะ
เอา คนเดียวจะกินวันไหนเด้
กินมันน้อย
เขาได้จ้ะ
เขามีเลย
เอาซื้อลงไปนำ
เนาะ เขาห้าวเลยมันเตะหัวเลยแถวนั้น
แล้ว
เดี๋ยวนะแกมืออ่ะมันต้องต้องแต่งโล
เอาต้องแต่ง
เก้าร้อย
เด้อ
เก้าร้อยเขาพัดอะไรนี่
เอาลูกศิษย์
แต่ แต่เมื่อยนั่นเนาะมีแต่หยา คนย่อนะ
พอเลย
ได้ค่ะ
ของงาม
ได้ได้ได้
กินบักเดียว
แต่เขาเสียคือเก่า
ไปทำได้ก็เอา
แม่แม่
โอ้ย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 
จะกินแล้วแต่หันหลีเขาถึงนะ
อืมฮะ
นะ อย่า แถวถึง
บอกให้กินมาหักไข่ คิดไปแล้ว
ไก่ให้ก่อนเลย
เอาไปหาหายแล้ว
ไก่ได้
อืม
ให้น้ำได้
อืม
ไก่อยู่คอกไง
ไก่อยู่โคกให้แล้วบ่น้ำ
อืม อืมหายบดเลย
เออยามันเป็นไก่
อยากกินทอดไข่อยู่ปะจ๊ะ มันประมาณจะทอดทำไม
เรือ
ไปมากินเสร็จแล้วก็เปลี่ยน ไปหน่อยเข้าไปเบิ่งลิง
จะไปได้ป่าลุงห้าวันย่าน
วิ่งยังไงในรถ
ขายยา
เขาใส่กรงอายุ
ใช่เออเขาปลูกไว้
ว่าบ่บ่บ่ได้อยากได้บ่เคยอยากเลยลิงอ่ะ
อืม
อืม
ที่อยากมันหัว
อืม
อยากที่มันกระโดดครับ
ที่จะลิงกับที่อย่างพา
อ้าวต้องกระบอกใกล้ๆเลยวะ
อืม
เห็นจุกัน
ใช่เตรียมบ่
บ๊ายบาย ไปแล้วกินน้ำบอก
พบกันใหม่เด้อพี่น้องเด้อขอบคุณหลายๆที่เข้ามารับชม
ขอบคุณหลายๆเด้อ
เร็วๆน้อง
<laughs>